อยากลดพุงต้องงด สาม สิ่งนี้ อย่างแรกเลยนั่นคือของทอดนะครับของที่เอาไปทอดทุกอย่างเนี่ยสมมุติว่าแค่เป็นแค่ผักนะผักเนี่ยปกติมันแทบจะไม่มีแคลอรี่เลยแต่เมื่อเอาไปทอดปุ๊บมันทำให้แคลอรี่เนี่ยพุ่งไปเยอะมากและแน่นอนว่าของทอดเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะพลังงานสูงไม่ค่อยอิ่มและก็ทำให้เราอ้วนได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับผมส่วนอันที่สองนั่นคือของผัดที่ผัดโดยใช้น้ำมันนะครับผมเมื่อมีการใช้น้ำมันแล้วเนี่ยมันก็ทำให้แคลอรี่สูงขึ้นไปนะเพราะบางทีการผัดหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำมันแค่นิดเดียวนะมักจะใช้ทีละเป็นทัพพีหลายๆช้อนหรือว่าเยอะมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นผักเหมือนกันผักเนี่ยปกติไม่มีแคลอรี่เลยแต่เมื่อไปผัดเป็นผัดผักใส่น้ำมันนะครับผมแคลอรี่เพิ่มเป็น สองถึงสามร้อย แคลอรี่ได้แบบง่ายดายมากๆนะครับผมส่วนอันที่สามนั่นคือของหวานนั่นเองนะครับของหวานเนี่ยมันจะมีปริมาณน้ำตาลที่สูงมากๆและก็ทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยอิ่มด้วยนะพวกที่เป็นเครื่องดื่มนะดื่มเข้าไปปุ๊บได้รับแคลอรี่สูงมากแต่เราไม่อิ่มทำให้เราเนี่ยอยากกินของอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายมันยังส่งผลต่อสุขภาพเรามากๆอีกด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยสามสิ่งนี้ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับแต่ว่ากินได้บ้างนะครับผม